นี่นะครับอืม ใครบอกเร่งไม่ได้ครับ ขึ้นไปนะ ปึ้งปึ้งปึ้ง โอเค วิ่งนะครับอ่าใส่ตัวนี้จบครับ เบาดีเบาเนียน เบา เบาเนียนเมื่อเรียนมา เนี่ยฮะใส่ของลงว่าก็ได้ แน่นอนจริงเลย เอาดับแล้วสตาร์ทอีกทีดิ ง่ายไหม เราตั้งเบาไปเนี่ย
ต้องบอกไว้เอาขึ้นอีก
สตาร์ทที่ง่ายไหม โอเค ง่ายเบาดีด้วยนะครับเบาได้ด้วยเบาจนดับครับดีไม่ดี นี่ครับปลายก็ได้
เร่งดีเลยอ่ะ
โอ้โหเร่งโคตรดีอ่ะ